สวัสดีพี่น้อง Slam Dunk Mobile ทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาเล่นลิงให้ดูแต่ว่าเป็นอัดคลิปเหมือนเดิมนะยังไม่ได้เอาคลิปเล่นสดให้เพราะช่วงนี้ผมต้องย้ายที่ทูที่อยู่นะครับมันก็เลยแบบว่ามี ยังไม่สะดวกต้องเล่นแล้วอัดมาให้ดูนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมพากให้ฟังตลอดว่าผมทำอะไรนะคือตอนนี้ลิงผมอ่ะก็ พอร้อนที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ผมเนี่ย ใส่รูนแบบนี้ครับคือผมไม่รู้ผมจะใส่อะไรนะคือบางทีมันก็ดังเลไม่ค่อยลงครับผมก็เลยใส่เป็นชะตาไพ่ตายถ้าใครมีแนวการใส่รูนมาอีกก็บอกผมนะครับผมคิดว่า ผมอยากเปลี่ยนรูนไพ่ตายเป็นอะไรสักอย่างจะตบในตบนอกเลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองแนะนำผมให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้ไปชมเกมกันว่า ไปลุยศึกสุดยอดเป็นยังไงบ้างยังไม่ได้ลงคลิปศึกสุดยอดให้ดูเลยวันนี้ได้ดูแล้วครับไป เอาละครับมาดูเกมแรกนะอย่างที่บอกเราไม่รู้นะครับว่าใครชื่ออะไรแต่ว่าเจอเซนโดอันดับ81ของเซิร์ฟด้วยนะก็ มารอดูว่า เกมจะเป็นไงที่ผมมีมากิซากุระงิ rank มันโชว์แล้วนะครับ rank มันเพิ่งโชว์แต่ตอนผม search เล่นสดๆอ่ะไม่มีโชว์นะแถมมิก็ยังงีก็เป็นซุปสแลมด้วย เอาละครับมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไง jump ball ครับเป็นทางฝั่งซากุระงิจัมนะ ผมก็ ลิงมันไม่ค่อยมีใครแบนนะครับหลุดตลอดการทัวร์และจำได้ด้วย ผมเล่นกับมากิมากิส่งให้ซากุซากุมากิมากิส่งผมเลหนึ่งเลยจุนไม่ทัน step footwork มันเร็วนะครับ มันเขาไม่มีใครแบนเลยในศึกสุดยอดอ่ะไม่มีใครแบนนะผมสามารถกดลิงมาเล่นได้อย่าง ง่ายดายไม่โดนไม่ต้องมาลุ้นเหมือนตอนลูกเขาว่านะครับแล้วลูกเซนโดยิงฝืนลูกนี้ไม่ลงนะครับจุนเก็บพื้นที่ rebound ได้ดี เซนโดเล่นหลอกเสร็จ fadeaway แม่ไม่มีใครปิดได้เฉยผมนึกว่ามากิจะปิดทันนะลูกนี้ นึกว่ามากิจะปิดทันแอบแหม่เสียดายนะไปต่อครับมากิ มากิหักมาผมทำหน้าหลอกถอยหลัง fade แต่ว่าเป็นลูกไม่ลงซากุเอาหน้าปัดเข้าไปไม่ลงซวยจัดๆครับเริ่มเกมมาก็ซวยแล้ว เซนโดเขาน่าจะเก่งมากต้องระวังนะผมน่าจะโดนตบเยอะแล้วเลสองผมช่วยตบไปลูกนี้ผมดูสองอยู่ ดังมาผมตบหนึ่งให้เพราะนึกว่าซากุไม่ทันครับกลายเป็นว่าเขาเล่นสองอีกรอบหนึ่งซากุตบว่าวผมตบว่าวนะครับ จริงๆผมควรรอสองแม้ว่ายังไงก็ตามผมแตะลอดดากเซนโดเสร็จส่งมาให้มากิ มากิส่งมาผมทำไงครับ หลอกเสร็จเลยสองโดนตบไปครับเซนโดดักเดาถูกมากิโยกเสร็จ มากิบิน ลูกนี้ทำได้ดีครับ หน้าที่ของมากิคือถ่วงเวลาหรือว่าเล่นกับเวลาท้ายเกมได้อย่างดีนะเพราะโดนตบไม่เป็นไร มิยางิ ส่งมาเซนโดเซนโด dunk 2รอบนี้มากิมาช่วยซ้อนกับผมได้ดีครับต้องจ่ายระวังมิยางิครับมากิโยกไปเสร็จส่งมาผมร้อง เคาะบอลแล้วใช้ท่า fadeaway แต่ว่ามันไม่มี stack ผมพยายามนับ stack อยู่นะเกมนี้มิยางิฝืนชูตลูกนี้ครับโดนผมช่วย rebound ไว้ได้ด้วยมากิฝืนยิงลูกนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเพิ่ง ulti ไปไม่รู้เป็น stack ของมากิหรือเปล่านำแล้วครับ นำ6-4แล้ว เซนโดศอกเสร็จ dunk 2โดนมากิตบมากิเล่นจันเล่นดีครับเล่นดีเล่นดีผมช่วยดูเซนโดเซนโดปล่อยเงาแยกรบกวนไว้นะครับลูกนี้เป็นลูกลงของเซนโดนะ เซนโดไม่ยอมปล่อยเลยครับไม่ยอมปล่อยแต้มหลุดมือเลย ผมว่าผมทำท่ายึกหลอกเสร็จถอยหลัง fadeaway ครับลูกนี้ก็ยังไม่ลงนะครับ stack ผมพยายามจะนับอยู่เกมนี้แต่ว่านับไม่ได้ครับ เซนโดเล่นโยกเสร็จ dunk ปล่อยเงาหลอกผมเป็น dunk จังหวะ dunk หลอก dunk เงาแต่ผมไม่พลาดนะลูกนี้ผมตบได้ช่วยเพื่อนตบได้อยู่แล้วลูกเป็นลูกฝืนของเซนโดไม่ลงแล้วครับซากุเก็บไม่พลาดเอาละครับเป็น turn play ของเรานะมากี่หักขาได้ด้วยแล้วเป็นแต้มนำนะครับตอนนี้ <coughs> เป็นแต้มนำแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะ เอาละเซนโด fadeaway ลูกนี้ผมลองฝืนดูแต่เป็นลูกลงนะจริงๆอยากตบแหละแต่ว่าเห็นมากี่มาไม่ทันเผื่อเขาปล่อยเงา fade ผมจะตบจังหวะเงาครับ เอาละไม่เป็นไรครับแต้มเท่าแต่เป็น play เราซากุ เล่นกับมากิอยู่มากิหักไม่ได้ไม่ยังอยู่ลึกแล้วผมเลหนึ่งเลยจังหวะชุลมุน ถ้าเลสองว่าเซนโดรอตบผมแน่นะผมต้องเล่นกับจังหวะที่ทำให้จุนหลงนะครับ เลยคิดว่าจะเลหนึ่งไปแล้วเซนโดลูกนี้ fadeaway ผมตบไม่ทันนะมันไม่ได้ลูกลงแล้วฮะแล้วซากุรีไม่พลาด มีอย่างงี้ steal ไม่ได้แต่ตบได้โอ้โหเซนโด warp เงามาเอาไปนะครับ ลูกนี้เซนโด fadeaway ผมเข้าไปรบกวนก่อนเป็นลูกลงอีกนะครับ แม่ เป็นลูกลงครับ เอาใหม่ ปล่อยจับ dunk ชัดๆคว้างบอลอัดแป้นแล้ว dunk เข้าไปครับแบบนี้ ยังคงนำแต้มนำได้ ไปเซนโด fadeaway ลูกนี้ฝืนจัดแล้วครับไม่ลงซากุรีไม่พลาด เพลงมันมาแล้วผมโดน steal โถเอ้ยยืนงงกันอยู่มัวแต่ยืนงงแล้วเซนโดลูกนี้ได้ไงครับ fadeaway 1 2เสร็จใช้เงาโดนมากี่ตบซ้อนกับผมได้สวยมีเงา1เงา2แต่ว่าเราไม่พลาด ครับมากี่โยกเสร็จ ต้องระวังครับมีอย่างงี้ steal ดีจริงๆต้องระวังครับผมไปอยู่ทางขวาลูกนี้จุนคว้าพลาดเลยนะครับมากิหักแล้วได้ไปไกลจุนคว้ากะผิดนำเป็น14-10แล้ว เซนโดเลี้ยงมา dunk หนึ่งบ้างแต่โดนซากุตบได้ครับไม่ค่อยพลาดกันนะครับลูกนี้ลูกตบเซนโดเล่นในครับแล้วลูกนี้มากิก็ตบได้อีกมากิเล่นดีเดี๋ยวขอดูชื่อหน่อยครับจบเกมชื่ออะไรครับช่วยตบผมโหเนียนตามากซาผมก็ตบด้วยครับ เงาน่าจะหมดแล้วผมก็เลยตบเลยปกติจะรอ2ถ้าอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่า มาขนาดนี้เงาหมดแล้วแหละผมเลี้ยงลอดดากเสร็จไขว้หลังซะหน่อยเพื่อความเท่ครับไขว้หลังยิงเป็น16-10ไม่ได้นับ stack ด้วยอยู่แค่ว่าอยากใช้เฉยๆเลยท่านี้นะ แล้วเซนโดครับเข้าไป dunk เงา ลูกนี้ผมไม่ได้ไปช่วยครับผมดู fade อยู่ แต้มยังนำอยู่เป็น play เราครับมากิถือบอลไปเสร็จเล่นกับผมผมคว้างอัดแป้นเสร็จเก็บบอลใหม่ดีกว่าดูท่าทางจะไม่ดีครับ มากิโยกเสร็จผมเลี้ยงเสร็จเลี้ยงโดน steal แล้วครับดูรู้เลยว่าโดนแน่ กดท่าไม่ติดมากิบินเข่าเสร็จจุนฟาดต่อโอ้โหแบบจุนมันท่าตบฟาดหลังมือน่ากลัวจริงเซนโดเล่นเงาครับโดน dunk เข้าไปถ้า dunk นี้ตบยากครับ จังหวะตาเรามันลายเราไปมองทางวิ่งเซนโดใช่ปะ เอาละผมเล่นยังไงดีครับกลัวมิยางิ steal เหลือเกินเวลาก็จะหมดมากิยิงโล่งเข้าไปเลยครับจังหวะมากิจังหวะมิยางิ steal ก็ถือว่าเป็น เกมที่มากิเล่นได้ไหวพริบดีนะอันนี้ผมชื่นชมมากิครับเนี่ยแถมตบได้ตลอดเลยด้วยครับเยี่ยมมากครับมากิยังไม่รู้ชื่อด้วยครับ เพราะว่าโหมดศึกสุดยอดมันไม่รู้ตอนจบนะผมก็จำไม่ได้นะครับอัดคลิปมาให้ดู มากิชื่อนายเจษนะครับนายเจษเล่นดีเนี่ยดูดิทั้งตบทั้งอะไรทำแต้มมากกว่าผมอีกด้วยซ้ำนะครับก็ให้เครดิตไปทางมากินะครับสำหรับเกมนี้ไปดูเกมต่อไปกัน เอาละเกม2เริ่มแล้วนะครับผมมีทางด้านซากุเหมือนเดิมแต่เป็นฮาเซกาวะอันดับ7ของเซิร์ฟมาอยู่ด้วยกับทีมผมนะครับแล้วทีมตรงข้ามเนี่ยสุ่มมาซวยจัดๆนะเป็นตำนานเป็นประมาณ2เลยแล้วผมมีซุปสแลม2ไม่รู้ระบบสุ่มของศึกสุดยอดมันสุ่มมาให้ยังไงนะครับก็เรียกได้ว่าทุกคนก็น่าจะรู้ผลเกมนี้อยู่แล้วแต่ไปดูกันว่าเขาจะสู้ได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันสุ่มแรงมาไม่สมดุลเลยครับ แต่ซากุรอบนี้จำพลาดนะไม่รู้ใครก็ มาเขาจะมาในรูปแบบ2เซนเตอร์แต่ฮาเซกาวะเราเนี่ยครับมาอุ้ยฝืนอย่างนี้รุนแรง rebound ได้เขาเอามาจัดการมิซี่หรือเปล่านะต้องมาดูครับผมจำไม่ได้แล้วว่าเกมนี้เล่นยังไงครับ fadeaway ฝืนลูกนี้ไม่น่าลงลูกแรก ซากุเก็บ spare ได้ครับ ส่งมาผมเลหนึ่งโดนตบครับลูกนี้เขาไม่พลาด ผมกำลังจะคิดว่าเป็น stack ผมถอยยิงเลยแล้วกันครับไม่โล่งนะแต่ว่าลงนะผมพยายามนับ stack ลิงอยู่ครับว่า จังหวะมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ครับฮาเซบอกจะตบได้แน่นอนครับเป็นตัวคินตัวค่า3แต้มอยู่แล้วครับฮาเซกาวะแล้วยิ่งอยู่อันดับที่7ของเซิร์ฟแบบนี้ตบได้แต่ซากุไปฝืนยิงเสียบอลไปครับมิซี่ลากมาไม่กล้ายิงแล้วรอบนี้ต้องดูครับฮาเซกาวะหลุดตำแหน่งหรือเปล่า แล้วลูกนี้ พี่แว่นยิงโล่งเฉยๆครับเหมือนจะรบกวนได้แต่มันโล่งครับซากุปิดไม่ได้ นะครับผมเล่นยังไงดีส่งไปฮาเซก่อนฮาเซเล่นกับผมผมทำท่าเล่น1แต่เป็นเล่น2แทนรอบนี้เขาไม่นัดกันครับเขาต่างคนต่างตบผมก็เล่น2แล้วครับตอนนี้นำอยู่4-2มิซี่ยังไม่ได้ assist หรือไม่ได้แต้มอะไรมาเลย แล้วพี่แว่นได้โอ้โห fadeaway ฟรีๆอีกแล้วนะครับ ฮาเซกาวะเหมือนมีอารมณ์โมโหนิดหน่อยนะส่ง good job ไปให้กับทางซากุนะครับซากุเอาแล้วลูกนี้ผมขอ fadeaway พื้นที่โล่งไปก่อนนะครับเอาแต้มก่อน มิซี่น่าจะใกล้มี ulti แล้วเพราะดันไปปล่อยฮาเซเฮ้ยฮานากาตะยิง fade หลายทีไปหน่อยนะครับ นะเนี่ยจะ fade อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต้องระวังครับซากุ มิซี่ก็ยังหาที่ยิงไม่ได้ส่งไปฮานากาตะ fade away ลูกนี้ลงครับโอ้โหแสบจริงๆ คนที่แสบคือฮานากาตะครับเพราะว่ามิซี่จะทำหาช่องทำแต้มไม่ได้ผมเลี้ยงหาช่องเล่น เลี้ยงหาช่องเล่นเสร็จหมุนอ้อมตัวเสร็จเลหนึ่งเลสองบ้างครับมันไม่มีใครมาแย่งครับผมเลยเลี้ยงไปเรื่อยๆ อาเซก็ว่างอยู่นะครับ แล้วฮานากาตะเล่นกับมิซี่มิซี่ทำไมไม่รู้ครับ ฮานากาตะ fade away อีกแล้วครับแล้วมันไม่ไปผมไปช่วยไม่ทันเห็นไหม ซากุปล่อยฮานากาตะ fade away รัวๆอยู่เหมือนกันนะเกมนี้ฮาเซกาวะบอกขอสวิตช์แล้วนะเพราะฮานากาตะมัน fade away บ่อยเกินนะผมเลหนึ่งบ้างครับเปลี่ยนจังหวะการเล่นนะเป็น10-8เรานำไว้ก่อนนะครับแล้วไปเล่นเกมรับเอาละมิซี่ เอาละมิซี่จะยิงไหม fade away อีกแล้วครับ fade away โล่งอีกแล้วโอ้โห แล้วทางด้านซากุก็พิมพ์กลับไปว่าชูได้สวยนะครับชูได้สวยพิมพ์กันรัวๆมีการเหน็บแนมกันเล็กน้อยสำหรับซากุกับทางด้านของฮาเซกาวะนะครับแต่ผมก็ไม่สนใจอะไรครับทำแต้มอย่างเดียวเพราะว่า แต้มนำอยู่อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับทุกคน มิซี่ส่งไปฮานา แล้วตบได้ด้วยซากุนะครับแล้วลูกนี้สวยมิซี่มี ulti แล้ว หมุนไปหมุนกลับเสร็จ ส่งไปฮานากาตะมิซี่ถอยถอยถอยเสร็จผมช่วยตบตบไม่ทันครับลูกแรกไม่ลงนะ ลูกแรกมิซี่ ถอยถอยถอยเสร็จผมตบได้ครับรอบนี้เขาเล่นหนึ่งเพราะว่า ฮาเซกาวะบอกจะเล่นจังหวะ2ผมใช้ท่า fade away เคาะบอลเรียบร้อย 14-10 กลายเป็นดีครับเรานำเป็น4แต้มหลังจากมิซี่มี ulti แล้วเขาฝืนยิงครับ เอาละมิซี่ทำไงครับลูกนี้หมุน หมุนเสร็จถอยถอยผมตบหนึ่งไม่ได้ครับลูกนี้ไม่ลงครับซากุ rebound ได้เอาแล้วครับ ทำได้ดีมากครับซากุ2เซนเตอร์ rebound แย่งไม่ได้แล้วผมทำไงครับ ผมพาบอลอัดแป้นจับยัด dunk ห่วงเข้าไปเป็นทำ6แต้มเลยครับเป็น 16-10 เยี่ยมมากๆ มิจจี้นะมิจจี้พยายามจะถอยไปหาช่องยิงไม่ได้ในเมื่อถอยช่องยิงไม่ได้ก็ไม่ได้3ไม่ได้แต้มครับ ulti ก็หมดไปเรื่อยๆถอยมาเล่นหนึ่งผมตบครับเพราะว่าผมไว้ใจฮาเซกาวะนะครับสำหรับการตบ2ตบ1ผมตบคนเดียวครับไม่ต้องห่วง ตัดไป ลูกนี้ใช้ท่า fade away ผมคิดว่าผมจะตบ1ให้ก่อนแล้ว2มีฮานาเซกาวะซ้อนเห็นไหมครับ คือถ้าเป็นระดับ7ของเซิร์ฟอย่างเงี้ยมันซ้อนตบ2ได้อยู่แล้วนึกออกไหมผมตบ1มิซึอิผมก็ต้องคิดว่าเขาจะต้องซ้อน2ให้ผมได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น ulti เขายังซ้อนได้อยู่เยี่ยมมากๆแล้วมิซึอิยิงพื้นที่โล่งลูกนี้เกมจะพลิกหรือเปล่าเป็น 16-13 โดนสกรีนล่วงกันไปหมดนะครับ <laughs> พอแล้วมันสกรีนดีครับ ผมส่งให้ฮาเซผมขอเล่นท่าเลหนึ่งเลยละกันครับมีคนออกมามั่วข้างนอกเยอะนะ ก็เป็น 18-13 ห่าง5แต้มไม่น่าเกลียดมิซี่ ulti หมดไปแล้วนะครับไปยิงก็ยากหน่อยนะมิซี่ แล้วลูกนี้มา fade อีกนะครับโดนตบแล้วครับทางด้านของระดับ7เซิร์ฟเวอร์ไม่ปล่อยเขาแล้วนะผมเล่น1อีกรอบนะครับพาให้เซนเตอร์ปั่นป่วนหัวเล่นนะเป็นจัดนำ7แต้มครับเป็น 23 เกมเริ่มใสๆแล้วแต่ก็มีตึงมีช่วงเวลาตึงอยู่นะลูกนี้ผม มิสิชุดไปยังไงก็โดนตบครับมันมีท่าตบวิถีโค้งครับฮาเซกาวะ เรียกได้ว่ามีท่าตบทุกท่าที่คุณคิดออกนะครับแล้วซากุ dunk สดเข้าไปเป็น13-22 แต้มขาดแล้วครับ แต่มาดูความมันของการปิดของฮาเซกาวะกันดีกว่า ส่วนผมก็ชิวๆครับลูกนี้ก็ยัง ulti ฟาดหน้าเข้าไปอีกครับโอ้โหเล่นดีจริงๆสมแล้วที่เป็นอันดับ7ส่วนตอนนี้ผมก็ยิง stack เข้าไปแต่ผมไม่ได้นับแล้วนะครับ ไม่ได้นับแล้วแค่ยิงไปครับ ลิงมันไม่ได้ต้องใช้ท่าเล่นยากขนาดนั้นนะทุกคนมันแบบ ชนะได้สบายๆนะมิสิเล่น fade มาลูกนี้มันฝืนเกินไปครับแล้วฮาเซกาวะก็ rebound ช่วยได้น่าจะเป็น MVP ครับ ผมไม่รู้ทำไงดีเคาะปาอัดแป้นเสร็จจับ dunk shoot นะครับจับชูตบ้างเปลี่ยนบรรยากาศแต่ไม่ลงครับแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับอย่าเพิ่ง report ผม ก็และเล่น1เล่น2เองไปฝืนแบบนี้ดันลงนะครับ15วิสุดท้าย ก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะผมชนะรวดเลยเล่นศึกสุดยอดกับลิงนะครับแล้วผมหมุนเสร็จปาอัดแป้น เก็บไม่ได้แต่วิ่งเร็วจัดๆครับวิ่งเร็วจัดๆส่งมาให้ซากุซากุส่งมาผมส่งมาให้ฮาเซฮาเซยึก เลี้ยงยิง แล้วก็ลงครับแต่มันเวลาหมดนะครับก็จบไปผมขอดูชื่อคนจบเกมหน่อยแล้วกันนะครับ เปิดมานะครับเป็นราชานะเล่นดีมากครับช่วยถมตบแล้วก็ช่วย assist นะวิ่งทำเกมได้ดีนะครับส่วนซากุก็เล่นได้ตามมาตรฐานคือผมกับฮาเซเนี่ยเป็น rank slam sup slam ใช่ไหมก็ควรจะช่วยเหลือคนในทีมได้มากเป็นธรรมดาครับ ส่วนทีมตรงข้ามก็สู้ได้ดีโดยเฉพาะฮานากาตะที่แอบทำแต้มลักไก่ไปได้ถึง10แต้มนะ โอเค ผมจะโชว์สถิติของลิงให้ดูนะครับ ก็ เนี่ยครับแกนทัวร์1 2 3 4 5 6 7เกมจริงๆมีมากกว่านี้อีกนะครับ8 9 10ไม่ใช่เดี๋ยวมันหมดแล้วครับเอาเป็นว่าชนะรวดครับเล่นแกนทัวร์กับลิงครับคือ เป็นตัวที่เยี่ยมมากๆแล้วผมก็ติดอันดับ5ของเซิร์ฟในเวลานี้ที่อัดให้ทุกคนดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ล่วงหรือยังนะครับ ไม่รู้ล่วงหรือยัง มันยังไม่โหลดครับเอาใหม่ ผมอยู่อันดับ7แล้วนะครับก็สแม็กซี่เพิ่งมาใหม่โซโลมอนมาใหม่ก็เรียบร้อยผมต้องเก็บต่อนะเพราะว่าคนมันไม่ที่เล่นเยอะแล้วใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยใคร sub อยู่แล้วขอบคุณที่มาดูนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนไปก่อนครับ